วันนี้ We Love Stadium จะพาไปเยือนสนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคามนะครับ สนามเหย้าของปูม่วงมหากาฬมหาสารคาม เอส บี ที ทีมในไทย League สอง หรือชื่อลีกใหม่นั่นก็คือ บี วาย ดี Seal ไฟว์ League ทู ให้กำลังใจค้นหาสนามฟุตบอลที่เรารัก We Love Stadium กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ การเดินทางจากตัวเมืองมหาสารคามเพียง หก กิโลเมตร ก็จะถึงสนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคาม หรือมหาสารคามสเตเดียม ที่ดูแลโดยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยมหาสารคามนั่นเองครับ มหาสารคามสเตเดียมจุผู้ชมได้ สามพันห้าร้อย คนครับ เป็นสนามที่มีลู่วิ่งซึ่งเป็นแบบปกติของสนามกีฬากลางจังหวัดในทุกแห่งนะครับ แต่ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจาก กกท รวมถึงสโมสรฟุตบอลมหาสารคาม เอส บี ที ที่เข้ามาใช้สนามแห่งนี้เป็นสนามเหย้าตั้งแต่ปี สองพันสิบห้าจากการใช้สนามอย่างต่อเนื่องของมหาสารคาม เอส บี ที นะครับ ทำให้สนามสภาพนั้นค่อนข้างสมบูรณ์ พร้อมใช้งานตลอด โดยเฉพาะพื้นหญ้าที่มีการดูแลและผ่านมาตรฐานของไทยลีก เพื่อใช้ในการแข่งขันและล่าสุดก็ได้ใช้ในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นมาหลายนัดแล้วด้วยครับ อัฒจันทร์จะมีสองฝั่งครับ นั่นก็คืออัฒจันทร์หลักจะมีหลังคาและติดเก้าอี้นั่งให้ด้วย รวมถึงการจัดพื้นที่ วี ไอ พี Box และที่นั่งสำหรับสื่อมวลชนส่วนฝั่งกระถางคบเพลิงนะครับ ยังไม่มีการติดเก้าอี้ แต่มุมมองกึ่งกลางสนามนั้นก็ช่วยให้แฟนบอลได้เชียร์ทีมรักได้สนุกไม่น้อย เพราะฤดูกาลที่ผ่านมาไทยลีกรายงานยอดผู้ชมตลอดฤดูกาลมากถึง สามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน เฉลี่ยต่อนัด สองพันหกสิบ คนเลยทีเดียว ซึ่งสูงเป็นอันดับที่สองของไทยลีกสองครับนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งอัฒจันทร์เสริมโครงเหล็กมาตรฐานเพิ่มเติม เพื่อให้แฟนบอลทีมเยือนได้ใช้เป็นพื้นที่ตามเชียร์ทีมรักของตัวเองอีกด้วยเข้าไปที่ห้องพักนักฟุตบอลนะครับ ฝั่งทีมเหย้ามหาสารคาม เอส บี ที จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทางสโมสรเข้ามาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้นักเตะได้ใช้อย่างต่อเนื่องในทุกเกมเหย้า ส่วนห้องพักทีมเยือนนะครับ ก็จะเป็นแบบและขนาดเดียวกัน แต่สิ่งอำนวยความสะดวกน้อยกว่านะครับ เพื่อให้ทีมเยือนนั้นได้ใช้ในสิ่งที่ทีมต้องการและก็เตรียมมานั่นเองครับ ไปที่ห้องแถลงข่าวนะครับ เป็นห้องขนาดเล็กอยู่ใต้อัฒจันทร์มีแบ็คดรอปแล้วก็มีโต๊ะแถลงข่าวตั้งพร้อมสำหรับการให้สัมภาษณ์หลังจบเกมการแข่งขันนะครับ ส่วนช็อปก็จะอยู่ในเมืองนะครับ แต่ก็จะมาตั้งบูธในวันแข่งขันครับ นอกจากสนามแข่งแล้วนะครับ ผ่านเข้าไปด้านในอีกประมาณ สองร้อย เมตรครับ ก็จะพบสนามซ้อมที่พื้นหญ้าสนามนั้นสวยงาม รวมถึงยังมีพื้นที่ให้ใช้เวทเทรนนิ่ง และอยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับ รับรองว่าเมื่อเสร็จแล้วจะสวยงามขึ้นอย่างแน่นอนฤดูกาลหน้าสนามแห่งนี้ยังรอต้อนรับแฟนบอลปูม่วงมหากาฬและแฟนคลับทีมเยือนให้มาตะโกนเชียร์ทีมรักอยู่นะครับ และนี่ก็คือมหาสารคามสเตเดียมครับ รังเหย้าของมหาสารคาม เอส บี ที ทีมแกร่งแห่งแดนอีสาน